ขั้นตอนการลงทะเบียนรับชั่วโมงทรานสคริปต์กิจกรรม AT Code เข้าไปที่เว็บไซต์ at.rmutp.ac.th จากนั้นกรอกรหัสประจำตัวนักศึกษา 13 หลัก และกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลัก จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ และคลิกไปที่ปุ่มลงทะเบียน AT Code รับชั่วโมงกิจกรรม จากนั้นกรอกรหัส AT Code เสร็จแล้วกดปุ่มลงทะเบียน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่แนะนำให้รีบกรอกหลังจากได้ AT Code เลยนะคะ จะได้ไม่ลืมกรอกที่หลัง เดี๋ยวมันจะหมดอายุก่อนนะ ชั่วโมงกิจกรรมจะเข้าระบบทรานสคริปต์กิจกรรม หลังจากหมดอายุ 1-3 วันทำการนะคะ